สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะเด็กๆ จะตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนจะชวนเด็กๆไปอ่านหนังสือเช่นเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะหนังสือพัฒนาภาษาไทยของเราอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวลูกไปหยิบมาเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อทุกคนหยิบหนังสือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้า 8 เลยค่ะ วันนี้เราจะทำที่หน้า 8 กันนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว อ่านคำสั่งตามคุณครูค่ะ เขียนคำตามแบบ และหัดอ่าน อีกทีนะคะ เขียนคำตามแบบ และหัดอ่าน อ้าว หนูดูสิลูก คำสั่งให้ทำอะไรบ้างนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ให้เขียนคำนะคะ แล้วก็หัดอ่าน เขียนคำเขียนตรงไหน เขียนตามแบบรูปแบบเขาให้มานะคะ เด็กๆใช้ดินสอเขียนนะลูก คุณครูขออนุญาตใช้สีเมจิกเพื่อจะให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็จะเขียนขอ อัว ดอ ขวด แบบนี้นะคะ คำที่หนึ่งแล้วก็เขียนคำที่สองไปด้วย ขอ อัว ดอ ขวด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปคำที่สองคือ มอ อัว ยอ มวย เขียนสองคำเช่นเดิมค่ะ มอ อัว ยอ มวย เด็กคนเก่งเวลาเขียนให้สะกดไปด้วยนะคะ เพราะจะได้จำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถอ อัว ยอ ถวย ไม่โท ถ้วย อย่างนี้นะคะ ถอ อัว ยอ ถวย ไม่โท ถ้วยค่ะ ต่อไปค่ะ หอ มอ อัว กอ หมวก หอ มอ อัว กอ หมวก เด็กๆเขียนให้เสร็จเลยนะคะ เขียนไปจนเสร็จทุกบรรทัดเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆเมื่อทุกคนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาอ่านกันนะคะ มาหัดอ่านกัน ทุกคนอ่านตามคุณครูก่อนค่ะ ขอ อัว ดอ ขวด คำนี้อ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ขอ อัว ดอ ขวด อีกคำหนึ่งให้ลูกอ่านเองค่ะ 1 2 3 เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปคำต่อไปค่ะ มออัวยอมวยอ่านตามค่ะ นี่อ่านพร้อมกันมออัวยอมวยนะคะ อ่านเองค่ะ มออัวยอมวยใช่แล้วค่ะคำต่อไปค่ะ ทออัวยอถวยไม่โทถ้วยอันนี้ อ่านพร้อมกันทออัวยอถวยไม่โทถ้วยนะคะ ทออัวยอถวยไม่โทถ้วยค่ะ อันนี้อ่านตามหอมออัวกอหมวกค่ะเก่งมากๆเลยนะคะนี่อ่านพร้อมกันค่ะหอมออัวกอหมวกยอดเยี่ยมไปเลยค่ะคำนี้อ่านเองค่ะหอมออัวกอหมวกเดี๋ยวคำต่อไปรอสักครู่นะคะ มาค่ะเด็กๆไปต่อเลยนะคะ อ่านตามค่ะ กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วยอันนี้อ่านพร้อมกันกอรออัวยอกลวยไม้โทกล้วยอ่านเองค่ะ เก่งมากๆค่ะต่อไปค่ะ ตออำตำ รออัวจอรวดตำรวจนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ ตออำตำรออัวจอรวดตำรวจนะคะอ่านเองค่ะ ตอ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมเลยค่ะเอ๊ะภาพต่างๆถ้าอยากให้มันสวยงามจะทำยังไงดีนะ ถูกต้องมากๆเลยนะคะเติมสีสันให้สวยงามและอย่าลืม ตรงนี้ชออือจือเมฆชื่อให้เขียนชื่อจริงแล้วค่ะดอเด็กขึ้นมาก่อนนะคะถ้าเป็นผู้ชายใส่เด็กชายส่วนผู้หญิงให้ใส่เด็กหญิงชั้นอนุบาลออ่างนะคะแล้วก็3ลูกทับอะไรลูกก็ใส่ไปทับ1หรือทับ2นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูแอนลาเด็กๆไปก่อนนะให้เด็กๆไประบายสีให้สวยงามเลยค่ะ